สวัสดีแฟนบัตรมวยและแฟนคลับช่อง 44 มวยไทยออนไลน์ทุกท่านครับพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ก่อนจะไปเข้าวิเคราะห์วิจารณ์กันครับฝากสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาที่ออกตัวบางทุนใครชอบลุ้นใครชอบเชียร์ add ไลน์ไปได้ที่ @x285 @x285 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับสมัครฟรีรับยุทธก่อนได้เลยระบบออโต้มั่นคงบริการดีต้อง @x285 กดที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะครับไปดูคู่แรกกันครับเป็นการพบกันระหว่างวันผู้ใหญ่สท.วินัยพบกับศักดิ์นาคาอบจ.นครพนมวันผู้ใหญ่สท.วินัยเป็นมวยจาก101ครับปีนี้อายุ16ปีสูง167เซนติเมตรเป็นมวยถนัดซ้ายทรงสไตล์การชกเป็นมวยจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องวงนอกเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงวงในขวางหน้ากดแขนดันแทงดีฟอร์มหลังชนะคะแนนแสนเก่งเดชเพชรสีทองที่ลพบุรีเมื่อวันที่4มิถุนายนพุทธศักราช2565ต่อยไว้102ปอนด์ครับแล้วก็ชนะคะแนนชาย4วสุขสันต์ครับที่ศึก TKO เกียรติเพชรเมื่อวันที่7พฤษภาคม65ต่อยไว้100ปอนด์ชนะคะแนนดงภูผาสเดชพันธ์ที่ลุมพินีครับ19มีนาคม65ต่อยไว้100ปอนด์ครับส่วนคู่ชกศักดิ์นาคาอบจ.นครพนมฟอร์มหลังก็ชนะน็อกยก2เพชรสุวรรณสิทธิ์คมชัยที่ช่อง7สีครับ26มิถุนายน2565ต่อยไว้106ปอนด์ชนะน็อกยก3ศิลปินบางกอกอะไหล่ยนต์ศึกเกียรติเพชรครับ5กันยายน2563 103ปอนด์แพ้คะแนนอภิเดชวีระบ้านโพศึกเกียรติเพชรครับ15มิถุนายน2562ต่อยไว้100ปอนด์ มุมมองทัศนะผมครับคู่นี้เป็นมวยจังหวะฝีมือดีอาวุธหลากหลายด้วยกันทั้งคู่ครับศักดิ์นาคาจะได้เปรียบเรื่องของกระดูกการผ่านมวย ส่วนวันผู้ใหญ่สท.วินัยครับต่อยมาต่อเนื่องครับผมยังชอบไปที่ วันผู้ใหญ่สท.วินัยครับต่อยมาต่อเนื่องแล้วก็ความหลากหลายดูมีมากกว่าน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะศักดิ์นาคาอบจ.นครพนมไปได้ครับคู่ที่2ครับเพชรสังวานสสมานกาเมนพบกับเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยในพิกัด120ปอนด์เพชรสังวานเป็นมวยบุรีรัมย์ครับอายุ19ปีสูง172เซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยสสมานกาเมนเป็นมวยขวาเปิดเกมเตะต่อยรุนแรงวงในล็อกลัดมัดตีเหนียวแน่นฟันศอกแรงหัวจิตหัวใจดีเกินร้อยฟอร์มหลังแพ้คะแนนภูมิใจไทยประกรณ์พรศิรินที่ช่อง7สีครับ5มิถุนายน2565ต่อยไว้116ปอนด์แพ้คะแนนวุฒิกรปอเพชรศิริครับที่ช่อง7สี1พฤษภาคม2565ต่อยไว้116ปอนด์ชนะคะแนนเกาะเต่าเพชรสมนึกที่ช่อง7สีครับ3เมษายน2565ต่อยไว้114ปอนด์ส่วนเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยครับเป็นมวยจากสตูลอายุ 25 ปีสูง 163 เซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิมเป็นมวยสายบู๊เปิดเกมเดินเตะขาต่อยหมัดรุนแรงวงในปั้มตีดุดันเก๋าเกมกระดูกดีหมัดศอกคมฟอร์มหลังชนะคะแนนสิงหาเล็กสโชคมีชัยที่ศึกสเดชพันธ์ครับ10พฤษภาคม65ต่อยไว้ในเวท122ปอนด์ชนะคะแนนเฟสเอราวันที่ศึกเกียรติเพชร9เมษายน 2565 ครับ 122 ปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนนาคาพุ่มพันม่วงที่ลุมพินีครับ 29 กุมภาพันธ์ 2563 ต่อยไว้ 115 ปอนด์มุมมองทัศนะคู่นี้ครับเพชรสังวานจะได้เรื่องของความสดความหนุ่มแล้วก็รูปร่างที่ใหญ่โตครับสูงกว่าลอยกว่าส่วนเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยครับทรงสไตล์คล้ายกันได้เปรียบความเก๋ากระดูกการผ่านมวยต่อยมาเยอะต่อยมานานครับอดีตพระเอกเจ็ดสีอีกคนหนึ่งครับแต่รูปร่างเตี้ยสั้นกว่ามุมมองทัศนะผมครับคู่นี้ยังชอบไปที่มวยสดหนุ่มแล้วก็รูปร่างใหญ่โตอย่างเพชรสังวานสอสมานกาเมนครับน่าจะอาศัยความใหญ่ เอาชนะเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยไปได้ครับคู่ที่3ของการถ่ายทอดสดครับเป็นการพบกันระหว่างก้าวผจญลูกบ้านใหญ่พบกับสุดหล่อออสตึกแดงก้าวผจญลูกบ้านใหญ่เป็นมวยจากศรีสะเกษ22 ปีสูง 169 เซนติเมตรครับทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสเดชาพันธ์ครับเป็นมวยเข่าเปิดเกมเดินเตะต่อยวงในปั้มตีรุนแรงแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊สู้ดีเก๋าเกม ฟอร์มหลังแพ้คะแนนเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินที่ราชดำเนินครับ21 มีนาคม 65 113 ปอนด์ แพ้คะแนนนมเปรี้ยวโตราชทัณฑ์ที่ช่องเจ็ดสีครับ21 มีนาคม 64 112 ปอนด์ แล้วก็ชนะคะแนนทัพทิมทองสเจเล็กเมืองนนท์ที่ลุมพินีครับ8 ธันวาคม 2563 112 ปอนด์ส่วนสุดหล่อออสตึกแดงครับเป็นมวยจากอุบลปีนี้อายุ 18 ปีสูง 170 เซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสจารุบัตสจารุวัน เป็นมวยสไตล์บู๊ดุดันครับเปิดเกมเดินเตะขาต่อยหมัดรุนแรงวงในบู๊สู้ดีวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงหมัดศอกเสริมครับ ฟอร์มหลังแพ้คะแนนพยัคฆ์แดนเหนือเดชเพชรสีทองที่ราชดำเนินครับ12 มิถุนายน 2565 ต่อยไว้ 111.5 ปอนด์ ชนะคะแนนยอดบัวงามเพชรเกียรติเพชรครับที่ลุมพินี 9 พฤษภาคม 2565 112 ปอนด์ชนะคะแนนยอดบัวงามเพชรเกียรติเพชรครับที่ช่องเจ็ดสี 23 มีนาคม 2565 112 ปอนด์ คู่นี้ครับวัดกันที่กระดูกประสบการณ์การผ่านมวยก้าวผจญลูกบ้านใหญ่เจอเบอร์ดีผ่านเบอร์ใหญ่เบอร์ต้นๆของรุ่น 118 ปอนด์ในสายเกียรติเพชรมาเกือบทุกคนครับได้เปรียบกระดูกความเก๋าการผ่านมวยส่วนสุดหล่อออสตึกแดงครับ จะได้เรื่องของความสดความแรงครับ มวยกำลังได้ใจครับแต่ว่าการผ่านมวยกระดูกมวยดูเป็นรองครับ มุมมองผมครับคู่นี้ผมชอบไปที่สุดหล่อออสตึกแดงครับกำลังอยู่ในช่วงได้ใจครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะ ก้าวผจญลูกบ้านใหญ่ไปได้ครับคู่เอกการถ่ายทอดสดประจำสัปดาห์นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรพลันชัยพบกับโฟกัสแอสสิงห์ป่าตองครับในพิกัด 127 ปอนด์เพชรพลันชัยเป็นมวยจากนครศรีธรรมราชอายุ 19 ปีสูง 167 เซนติเมตร ทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพลันชัยครับเป็นมวยจังหวะฝีมือดีอาวุธมีทุกลูกเตะต่อยรุนแรงเข่าในเหนียวแน่นหมัดศอกคม หน้าเสือเสียงเชียร์สภาพแวดล้อมต่อยที่ช่อง7สีดีครับฟอร์มหลังชนะน็อกยก2กำชัยพอหลักบุญที่ราชดำเนิน3กรกฎาคม 2565 127 ปอนด์ชนะน็อกยก3ยอดสุริยาสชาวลิตครับที่ราชดำเนิน24เมษายน 2565 127 ปอนด์ แพ้คะแนนเพชรมรกตสิทธินายกทวีปตะพงศ์ครับที่ช่อง7สี23มกราคม 2565 129 ปอนด์ ส่วนโฟกัสแอสสิงห์ป่าตองเป็นมวยจากเชียงใหม่อายุ18ปีสูง168เซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยแอสสิงห์ป่าตอง เป็นมวยจังหวะฝีมือดีครับตั้งรับจับทางเก่งดักเตะดักแทงดีต่อยหมัดฟันศอกแรงหลักเหลี่ยม IQ ดีฟอร์มหลังแพ้คะแนนกาก้าแปะมินบุรีที่ราชดำเนิน20มิถุนายน 2565 129 ปอนด์ชนะคะแนนเจ้าเสือใหญ่สเดชาพันธ์ที่ช่อง7สีครับ3เมษายน 2565 128 ปอนด์ชนะนอกยก4พลังบุญหมวดดับลำปางที่ช่อง7สี20กุมภาพันธ์ 2565 130 ปอนด์มุมมองทัศนะผมครับคู่นี้ครับ เคยต่อยกันมาแล้วครั้งหนึ่งครับเมื่อหลายปีก่อนเป็นทางด้านเพชรพลันชัยครับเอาชนะมาได้นะครับมาเจอกันอีกทีในวันนี้นะครับโฟกัสแอสสิงห์ป่าตองลุ้นชนะเพื่อรับเสื้อสามารถครับส่วนเพชรพลันชัยครับกำลังสดกำลังแรงขึ้นมาลุ้นนับน็อกได้ทุกยกครับแล้วก็ต่อยที่นี่ดีกว่าครับผมชอบไปที่เพชรพลันชัยครับ น่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะย้ำแค้นโฟกัสแอสสันป่าตองไปได้อีกครั้งหนึ่งครับ